สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียมาฝากกัน หลังเกม AFC Champions League ทู ที่ทีมรองแชมป์ลีกของมาเลเซียอย่างเซลังงอเปิดบ้านพ่ายให้กับรองแชมป์ไทยลีกอย่างแบงค็อกยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสี่ ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้เนี่ยก็ได้ทำให้แฟนฟุตบอลในบ้านเขารู้สึกผิดหวังกันอยู่ไม่น้อยครับ เพราะเมื่อสองวันก่อนหน้านี้ทีมแชมป์ลีกของมาเลเซียอย่างยะโฮดารูทาซิมก็เพิ่งจะพ่ายแพ้กับแชมป์ไทยลีกของเราอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแบบหมาดๆโดยแฟนฟุตบอลชาวมาเลเขาจะมีความคิดเห็นหลังความพ่ายแพ้ของเซลังงอในแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกที่ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อต่อผลลัพธ์ในเกมแมตช์นี้ว่า เมื่อวันก่อน JDT แพ้กับบุรีรัมย์ไปแล้วมาวันนี้เซลังงอก็มาพลาดท่าให้กับแบงค็อกอีก นี่มันช่างเป็นสัปดาห์แห่งความพังของฟุตบอลมาเลเซียเลย ที่คนต่อมาก็มาบ่นด้วยว่า ในสัปดาห์นี้สโมสรมาเลต่างพากันแจกแต้มให้ไทยได้เพิ่มใน เอ็ม เอ Ranking ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มีมุมมองต่อความปราชัยของทีมรองแชมป์ลีกมาเลเซียในครั้งนี้ว่า ฟุตบอลของมาเลมาดูจะยังคงตามหลังฟุตบอลของไทยกันอยู่นะ เมื่อสองทีมอันดับหัวแถวของเราต่างต้องพ่ายแพ้ทั้งคู่ให้กับทีมจากไทย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พึงพอใจต่อผลงานของทีมเซลังงอว่า เล่นในบ้านตัวเองแท้ๆแต่ว่าโดนยิงไปถึงสี่ลูก มันน่าอับอายมาก ที่ก็เช่นเดียวกันกับแฟนมาเลคนต่อมาที่ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า แพ้คาบ้านถึงสี่ลูกมันช่างน่าอับอายจริงๆนี่คงจริงอย่างที่เขาพูดกันว่าเป็นแค่เพียงเสือบ้านๆพอออกนอกบ้านไปก็ไปไม่รอด ส่วนชาวมาเลในลำดับต่อมาที่ไม่น่าจะเป็นแฟนบอลของเซลังงอนั้นได้มาคอมเมนต์ตำหนิว่า ตอนที่ JDT แพ้กับสโมสรไทยแฟนเซลังงอคุยกันว่าจะล้างแค้นให้ สุดท้ายพวกเขากลับแพ้เองคาบ้าน นี่มันเป็นความน่าอายของทั้งเซลังงอและมาเลเซียเลย ส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า เจอกับทีมอย่างบุรีรัมย์เซลังงอยังเสมอได้แต่ทำไมเมื่อเจอกับทีมที่ต่ำกว่าบุรีรัมย์ถึงเอาชนะไม่ได้ นี่มันเป็นความผิดกรรมการชัดๆซึ่งที่เขาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าในเกมนี้มีผู้เล่นของเซลังงอโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปหนึ่งคนด้วยครับ ที่แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์คล้ายๆกันด้วยการตั้งคำถามด้วยว่า อ้าว วันนั้นเสมอบุรีรัมย์ได้แต่ทำไมวันนี้ถึงเอาชนะแบงค็อกยูไนเต็ดไม่ได้ล่ะ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า ความจริงก็คือวันนั้นในเกมช้อปปี้ครับบุรีรัมย์นั้นใช้ทีมชุดสอง ตอนทีมอย่างซาบ้าอุ่นเครื่องกับทีมบุรีรัมย์ยังโดนไปแปดประตูต่อสองเลย ส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า มันไม่เคยง่ายหรอกนะในการที่ต้องเจอกับสโมสรจากประเทศไทย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงประสิทธิภาพของสโมสรไทยว่า แบงค็อก ยูไนเต็ดเนี่ยคือทีมอันดับที่สองของไทยลีกเลยนะ พวกเขาไม่ใช่แค่ทีมเล็กๆ Selangor เจอเข้าก็เลยเละเป็นน้ำพริก ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็เป็นแชมป์ไทยลีกที่ทีม JDT ที่มีมูลค่าสามร้อยล้านริงกิตยังเอาไม่อยู่ ระดับของไทยลีกมันช่างต่างกับมาเลเซียลีกมากเลยจริงๆส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงผลงานของทีมรองแชมป์ลีกมาเลพร้อมทั้งเปรียบเทียบกับคู่แข่งจากไทยด้วยว่าที่จริงเกมนี้ทีม Selangor ก็ดูเหมือนว่าจะเล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งแล้วนะ เพียงแต่ว่า บียูนั้นมีความแข็งแกร่งและก็แน่นอนกว่ามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่พวกเขาเล่นเกมบุก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็เป็นอีกแฟนมาเลที่ได้มาคอมเมนต์ถึงศักยภาพของสโมสรตัวแทนจากไทยของเราว่า บียูนั้นก็ระดับใกล้เคียงกันกับบุรีรัมย์นั่นแหละ ทีมจากไทยที่เล่นใน เอ ซี แอล Elite ก็ใช่ว่าจะเอาชนะทีมจากไทยในระดับ ACL ทู ได้ขาดๆนะเพราะว่าลีกของพวกเขามันมีการแข่งขันกันดุเดือดมากทุกทีมจึงมีความสูสีกัน จึงอย่าได้ไปคิดว่าทีมไทยเจอกับทีมไทยเองจะต่างกันเหมือนกับ JDT เจอกับ Selangor หรือว่ามาลากาเพราะว่าพวกเขาใกล้เคียงกันหมดไม่มีใครที่แตะต้องไม่ได้แม้แต่บุรีรัมย์ที่เป็นแชมป์ติดกันหลายปีก็ตามที่ในประเด็นนี้ก็มีคนต่อมาที่มองคล้ายกันด้วยว่าสโมสรไทยเนี่ยเขาแข็งแกร่งกันทั้งลีกไม่ใช่แค่เพียงบุรีรัมย์ แต่ บี ยู เองก็ของจริง ส่วนแฟนมาเลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์หลังความพ่ายแพ้แบบคาบ้านของทีม Selangor ในครั้งนี้ว่า นี่มันไม่ได้น่าแปลกใจอะไรเลย ฟุตบอลมาเลเซียยังมาตรฐานห่างไทยมาก ขนาดทีมชาติยังต้องพึ่งพาลูกครึ่งรุ่นที่สามจากเชื้อสายต่างๆอย่างมากมายเลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีมุมมองว่าสโมสรไทยนั้นคุณภาพสูงกว่าเราเยอะสโมสรมาเลเองต้องยกระดับการแข่งขันในลีกให้มันเข้มข้นกว่านี้เราถึงจะสามารถพัฒนาคุณภาพจนสู้ได้ในระดับเอเชีย ที่ในประเด็นนี้คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า ความจริงมันก็คือ ลีกมาเลเซียยังตามหลังลีกไทยอยู่มาก ซึ่งจากตรงนี้แฟนมาเลในลำดับต่อมาก็มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า นี่มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดนะแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับ ฟุตบอลไทยนั้นเหนือกว่าเรา ไม่ว่าจะในระดับทีมชาติหรือว่าในระดับสโมสร ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า มันต้องยอมรับว่าฟุตบอลไทยนั้นดีกว่าจริงๆไม่ว่าจะเยาวชนทีมชาติหรือว่าสโมสร แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์กระตุ้นว่า ตื่นกันได้แล้วเหลืองแดง มุ่งมั่นไปที่เกมข้างหน้าเถอะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันเป็นบทเรียน สองทีมจากมาเลเซียยังไม่สามารถเอาชนะสองทีมจากไทยได้เลย เราจึงต้องต่อสู้ไปด้วยกันเพื่อมาเลเซีย ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงเกมช้อปปี้คัพที่ยะโฮจะต้องเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดด้วยความเชื่อมั่นว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ JDT จะแสดงให้ดูว่าต้องชนะ บี ยู ได้ยังไง ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับแฟนมาเลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มาประกาศกร้าวด้วยว่า JDT เอฟ ซี จะเก็บแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นของฝากแน่ๆ ในวันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์เก้า สองพันยี่สิบห้า นี้ ครับนั่นก็เป็นเสียงจากแฟนบอลชาวมาเลเซียส่วนหนึ่งหลังจากที่ Selangor แพ้คาบ้านให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดไปถึง สอง ประตูต่อ สี่ ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึก ACL ทู ในคลิปนี้ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการแพ้คาบ้านให้กับสโมสรไทยของเราในรายการนี้เป็นปีที่สองติดต่อกันเข้าไปแล้วของทีม Selangor หลังจากที่เมื่อปีก่อนพวกเขาก็เคยพลาดท่าให้กับเมืองทองยูไนเต็ดจนต้องตกรอบแบ่งกลุ่มในรายการนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วแต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็จะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ